อ่าสวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับทีมงานช่างโอนะครับ ก็วันนี้มาขึ้นไปศาลนะครับ ไปศาลเจ้าปู่เอ่อศาลเจ้าปู่บ้านนางงามนะครับ วันนี้ก็ได้เอากองยาวมาเล่นนะครับ กองยาวก็ต้องขอขอบคุณเสียศักดิ์นะครับ เจ้าภาพใจถึงครับผม เล่นเองจ้างเองครับ อ่าแล้วเรามาดูนางรำแล้วก็ห้องน้ำนะครับ ดูห้องน้ำก่อนห้องน้ำก็เสร็จแล้วนะครับ ก็พร้อมเข้าแล้วนะครับ ก็ยังเหลือกล่าวคำถวายนะครับ ก็เรามายังมาดู นางรำนะครับ ก็ดูนางรำแล้วครับไปดูเขาใส่ป้ายนะครับผม ก็ต้องขอขอบคุณทีมงานช่างเวฟด้วยนะครับ ที่ว่ามาช่วยกันนะครับ เราก็ต้องขอขอบคุณชาวบ้านทุกท่านด้วยนะครับ ที่ว่ามาร่วม การสร้างนะครับ ที่ว่าจนเสร็จนะครับ ต้องขอต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณชาวบ้านอีกครั้งนะครับ ที่ว่ามาร่วมช่วย สร้างห้องน้ำนะครับ สร้างห้องน้ำก็จนเสร็จนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับผม ต้องขอขอบคุณทีมงานกองยาวด้วยนะครับ ผมที่มาช่วยงานหรือว่าสนับสนุนมานะครับ หรือว่า มาช่วยก็ดีหรือ มาทำบุญก็ดีนะครับ ถ้าใครเป็น เอฟ ซี ของช่างโอนะครับ ก็ฝากสนับสนุนด้วยนะครับ เจ้าหน้าที่เยอะมากเลย หนึ่ง สองสาม สี่ห้าหก เจ็ด แปด นะครับ เก้าครับ ทั้งหมดมาสิบสองคนนะครับ แล้วก็สิบเอ็ด สิบสามคนนะครับ คนหนึ่งคนหนึ่ง แล้วก็สิบสี่ นี่คนหนึ่ง ก็ต้องขอต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ ที่ว่ามาสนับสนุนด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูไลฟ์สดด้วยกันนะครับผม